องค์บอกว่ากรรมดำมีวิบากดำมีกรรมขาวมีวิบากขาวมี กรรมทั้งดำทั้งขาวมีวิบากทั้งทั้งดำทั้งขาวมี และกรรมไม่ดำไม่ขาวมีวิบากไม่ดำไม่ขาวเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมนั้นมี นะ ดังนั้นบาปมีบุญมีทั้งบุญทั้งบาปมีและไอ้ที่ไม่บุญไม่บาปเนี่ยไม่ดำไม่ขาวเนี่ยมี กรรมอันนี้เป็นการทำกรรมเหมือนกันแต่วิบากคือผลของมัน จะนำไปสู่ความสิ้นกรรมก็คืออริยมรรคมีองค์แปดนั่นเอง นะ นั่นนี่ให้ทราบอันหนึ่งแล้วทีนี้กรรมคืออะไรพระองค์บอกว่า บุคคลควรทราบเกี่ยวกับเรื่องกรรมหกอย่างใช่ไหม เรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมเหตุเกิดของกรรมคือผัสสะ นะความดับของกรรมคือผัสสะ เวมัตตาแห่งกรรมความมีประมาณต่างๆของกรรมกรรมที่ทำให้สัตว์ไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย มนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกมี วิบากของกรรมมีสามระดับ วิบากที่ส่งผลในปัจจุบันเวลาถัดมาเวลาถัดมาอีก และปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรม นี่คือเรื่องกรรมที่บุคคลควรทราบหกเรื่อง นะ ลงลึกไปอีก ส่วนไหนของขันธ์ห้าเป็นกรรม ถ้าเราเข้าใจขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณพระองค์บอกว่า กรรมเปรียบเหมือนผืนนาวิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืชเมล็ดพืชปลิวตกลงไปในผืนนาชื่อว่ามีกรรม ดังนั้นกรรมคือตัวขันธ์สี่ ขันธ์สี่คือรูปเวทนาสัญญาสังขารรูปคือร่างกายเรา เวทนาคือสุขทุกข์เฉยๆอุเบกขาสัญญาความจำได้หมายรู้สังขารความปรุงแต่งนี้เป็นเนื้อนาหรือคือกรรม ดังนั้นเราเนี่ยคือก้อนกรรมเลยแล้วมันจะไปหนีกรรมได้ยังไงเราเนี่ยคือตัวกรรมเลย ที่วิญญาณเนี่ยเข้ามาตั้งอาศัยหรือมารับรู้แต่เรากำลังสำคัญผิดว่ากรรมเป็นเรา พระเจ้าจึงบอกว่ากรรมไม่ใช่เรากรรมมีเหตุเกิดและกรรมมีความดับ และกรรมคืออะไรกรรมคือขันธ์สี่ขันธ์นี้ที่วิญญาณเข้าไปตั้งอาศัยหรือไปรับรู้เห็นนะ ดังนั้นเมื่อสัตว์ที่เข้ามาหลงยึดขันธ์ห้า มันมีสิ่งสิ่งหนึ่งเข้ามาหลงยึดขันธ์ห้าเนี่ย มันถูกเรียกว่าสัตตะสัตตาสัตโตหรือสัตตานัง เมื่อสัตตานังเนี่ย เข้ามาหลงยึดขันธ์ห้า ขณะนั้นเขากำลังเวียนเกิดเวียนตายในสังสารวัฏ แต่เมื่อเขารู้อริยสัจสี่รู้มรรคมีองค์แปดประพฤติตามมรรคแปดแล้ว เขาจะเข้าใจว่าขันธ์ห้าเนี่ยไม่ใช่ตัวเขาของเขา เขาจะถอนความยึดมั่นจากขันธ์ห้าได้ นั่นคือถอนความยึดมั่นออกจากระบบของกรรม และเข้ามาสู่สภาวะของอสังขตธรรมหรือนิพพาน นะ ซึ่งเป็นความว่างเป็นสุญญตา ไม่ใช่ขันธ์ห้า มันมีสภาพธรรมอันหนึ่งที่ไม่ใช่ขันธ์ห้าแต่มาหลงยึดขันธ์ห้าเพราะ ไม่รู้อริยสัจสี่ การไม่รู้อริยสัจสี่พระองค์เรียกว่ามีอวิชชา นั่นเอง ดังนั้นสัตว์จึงเวียนตายเวียนเกิดไปดูไปดูภพภูมิ สัตว์จึงเวียนตายเวียนเกิดอยู่ในสังสารวัฏตลอดกาลยาวนาน เพราะไม่รู้อริยสัจสี่ ขันธ์ห้า ตัวขันธ์ห้าเนี่ยคือตัวภพภูมิทั้งหมดเนี่ยเพราะมนุษย์เนี่ยมีขันธ์ห้าเทวดาก็มีขันธ์ห้า เทวดาบางพวกมีขันธ์สี่แต่ก็ยังยึด ขันธ์ห้าอยู่นั่นเองยังหลุดจากขันธ์ห้าไปไม่ได้เพราะตายจากขันธ์สี่เสร็จก็กลับมายึดขันธ์ห้าต่อ เปรตวิสัยเดรัจฉานสัตว์นรกพุทธเจ้าบอกทั้งหมดมีอายตนะทั้งหมดตาหูจมูกลิ้นกายใจทุกภพภูมิมีอายตนะมีขันธ์ห้า ดังนั้นภพภูมิก็คือระบบการทำงานของขันธ์ห้าที่เราเวียนเกิดเวียนตาย ที่มีสิ่งสิ่งหนึ่ง ดังนั้นฝั่งที่ไม่ใช่ขันธ์ห้าเนี่ยเรียกอสังขตะฝั่งที่เป็นขันธ์ห้าเรียกสังขตะ สังขตะแปลว่าธรรมชาติที่ถูกปรุงแต่งได้ปรุงแต่งได้ยังไงมีเกิดมีเสื่อมมีดับ นี่คือความจริงของขันธ์ห้า และสภาพที่ไม่ใช่ขันธ์ห้าคืออสังขตะคุณสมบัติคือไม่เกิดไม่เสื่อมไม่ดับ หรือเรียกว่านิพพานอสังขตะเป็นชื่อแทนของนิพพานอีกชื่อหนึ่ง นะ เพราะฉะนั้นเราเวียนเกิดเวียนตายกันตอนนี้เราได้เป็นมนุษย์ หลังจากผ่านร้อยปีเราก็ไปเป็นเทวดาบ้างเปรตบ้าง เดรัจฉานบ้างนรกบ้างแต่ส่วนใหญ่จะลงต่ำกว่ามนุษย์เสียส่วนมาก ไอ้ที่ข้างบนเนี่ยนานๆทีได้เหมือนกัน และพวกเราเคยเป็นมาหมดแล้ว เดรัจฉานก็เคยเป็นแล้วผู้เจ้าบอกพวกเราเนี่ย เคยเป็นเดรัจฉานมาถึงขนาดว่าสมัยเป็นเดรัจฉานถูกฆ่าตัดคอ แล้วเลือดที่ไหลออกจากคอเธอเนี่ยมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ เยอะขนาดไหนอ่ะ เราเคยเกิดเป็นมนุษย์มานับไม่ถ้วน มากขนาดไหน พระเจ้าก็บอกอีกว่าน้ำตาที่เธอเคยร้องไห้ สมัยเป็นมนุษย์เนี่ย มากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่อีกเหมือนกัน นะ ยาวนานมากสังสารวัฏเนี่ยยาวไกลนับไม่ถ้วนเลย ดังนั้น เราเวียนเกิดเวียนตายอยู่ตลอดจนกว่าจะรู้อริยสัจสี่ เมื่อรู้อริยสัจสี่จึงปล่อยวางขันธ์ห้าได้นั่นคือปล่อยวางกรรมได้นั่นเอง ดังนั้นกรรมไม่ใช่อะไรที่มันเป็นตัวอะไรที่มาไล่ตามเราหรือว่าเจ้าเวรนายกรรมอะไรไม่มีกรรมเป็นธาตุตามธรรมชาติคือขันธ์สี่ขันธ์ ที่ถูกวิญญาณเข้าไปรับรู้ ความรู้แจ้งในอารมณ์เรียกวิญญาณ นะ เข้าไปตั้งอาศัยในสี่ธาตุนี้ นะ องค์ประกอบของความเป็นตัวเราหรือความเป็นสัตว์จึงสมบูรณ์ขึ้น สัตว์จึงเวียนว่ายในสังสารวัฏอยู่ตลอดเวลา นะ นี่คือการที่มีอวิชชาหรือเรียกว่าไม่รู้อริยสัจสี่นั่นเอง นะ ดังนั้นจริงๆแล้วสภาพของพวกเราทั้งหมดเนี่ยเป็นสภาพของอสังขตะ แต่เพราะมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกจึงหลุดเข้ามาหลงยึด ขันธ์ทั้งห้า แล้วก็เวียนเกิดเวียนตายกันตลอดอย่างนี้ เดังนั้นถ้าสั้นๆก็คือมันมีสิ่งหนึ่งที่ไม่ตาย และพอไม่รู้อริยสัจสี่จึงมาหลงยึดสิ่งที่เกิดแก่เจ็บตาย และหลังจากรู้อริยสัจสี่แล้วก็จะกลับเข้าไปสู่สภาพเดิมคือกลับเข้าสู่นิพพาน มีโอกาสกลับมาอีกได้ไหมไม่ได้คือเปลี่ยนรอบเดียว ถ้ารู้รอบเดียวคือรู้เลย นะเป็นอย่างนี้ เนี่ย ดังนั้นกรรมที่เราทำไว้ทั้งหมดก็ ก็จบไป ไม่ส่งผลให้ใครเพราะไม่มีใครเข้าไปยึดถือระบบของกรรม นั้นระบบนี้เป็นระบบของกรรม ทั้งหมดนี้เมื่อเราถอนอุปทานความยึดว่ากรรมไม่ใช่ตัวเราของเราเพราะจริงๆถ้าตัวเราจริงๆก็คือตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนี้เราคิดว่าเราคือตรงนี้เพราะเข้าใจผิด หลงผิดเห็นผิด เป็นมิจฉาทิฏฐิมีอวิชชานั่นเองคือไม่รู้ว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวเธอนะ ไม่มีใครมีอำนาจ ทำให้ขันธ์ห้าไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายไม่แตกสลายได้ไม่มีใครมีอำนาจเทวดาก็ทำไม่ได้พรหมก็ทำไม่ได้ นี่แหละ ถ้าเราเข้าใจกรรมแบบนี้เราจะเข้าใจแล้วอ๋อทำไมเราไม่ต้องมารับกรรมไอ้เก่าเก่าที่มันทำมาแล้วตลอดกาลยาวนาน ดังนั้นการที่จะไปนั่งแก้กรรมทีละเรื่องเนี่ยไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตามันจะไกลกันมากอยู่ ไกลองค์ความรู้ของพระเจ้ามากมายเลยมันคนละเรื่องกันเลย นะเป็นอย่างนี้ เชิญโยม
ครับกับผมนาวาเอกอนุรัตน์สิริวงศ์ เตรียมทหารรุ่นยี่สิบเจ็ดครับ ขอกราบเรียนถามพระอาจารย์ ในสิ่งทั้งหมดที่ที่พระอาจารย์พูดมาก่อนยุคพระพุทธเจ้าเนี่ยมีมาแล้วหรือหรือหรือไม่มีครับเพราะว่า
พระเจ้าบอกเลยว่า ตถาคตจะบังเกิดขึ้นหรือไม่บังเกิดขึ้นก็ตามธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั้นเทียวคือความตั้งอยู่แห่งธรรมดาคือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดาคือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นเรียกว่าอิทัปปัจจยตาเข้าใจไหมแต่นั้นภพภูมิมีอยู่แล้วเกิดแก่เจ็บตายกันอยู่แล้วเป็นธรรมชาติของมันดินน้ำไฟลมมีอยู่แล้ว อืมเป็นอย่างนี้
อีกคำถามหนึ่งครับก็พอดีไปอ่านหนังสือแต่ยังอ่านไม่ละเอียดเกี่ยวกับหนังสือที่ ไอน์สไตน์พระพุทธเจ้าเห็น ผมขออนุญาตทราบว่าพระอาจารย์คิดยังไงกับหนังสือเล่มนี้ครับ
ก็ เอ่อจริงๆแล้ว เอ่อ ไอน์สไตน์ก็ฉลาดอยู่นะแต่ก็ยังเป็นปุถุชนนะ ยังไม่พ้นนรกแล้วก็ยังเห็นอะไรได้ไม่เท่าพระเจ้าหรอกนะ ยังมีอีกเยอะที่ที่นั่นนะไอน์สไตน์ก็ก็อาจจะเห็นอะไรแวบๆนิดนึงนะคล้ายๆกันหน่อยแต่จริงๆแล้วในรายละเอียดเนี่ยจะไม่ค่อยตรงกับที่พระเจ้าก็พอสมควรในหนังสือที่เขียนนะนะ นั้นสิ่งที่เป็นสัจจะความจริงจริงๆก็คือมีคนเดียวในโลกที่มีคำพูดได้ไม่ผิดนะก็คือคนเดียว ของพระพุทธเจ้า เชิญเนี่ย
กราบนมัสการครับ สมหวังหมอยาดีครับจากกระทรวงแรงงานครับ โดยที่ทราบมามีแก่นของศาสนาก็คือเรื่องของ
อ่า
ทำความดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้ผ่องแผ้ว
อ่า
อยากจะทราบแนวปฏิบัติง่ายๆในฐานะคฤหัสถ์นะครับที่ ไม่ได้เดินจงกรมไม่ได้นั่งสมาธิปฏิบัติง่ายๆในการปฏิบัติในชีวิตประจำวันที่จะทำให้จิตใจผ่องแผ้วครับ
อืม อ่า อืม วิธีง่ายๆแล้วได้ผลนะ อ่าจริงๆแล้ว พระศาสดาตรัสไว้หลายพระสูตรที่ เราสามารถ ใช้ได้นะ หลักของฆราวาสชั้นเลิศมีสี่อย่าง หากินเป็นธรรมไม่เครียดครัด อย่าเคร่งเครียดกับการทำมาหาอยู่หากิน อย่างที่สองผู้เจ้าบอกทำตนให้เป็นสุขอิ่มหนำด้วย อย่างที่สามผู้เจ้าบอกว่าแบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญ นะ อย่างที่สี่ นะผู้เจ้าบอกว่าไม่กำหนัดไม่โมเมาไม่ลุ่มหลง มีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้น โยมจะมีรถมีบ้านมีอะไรก็มีได้แต่โยมเห็นโทษมันด้วยนะ อย่ายึดติดนะ อย่าเพลินกับมันนะ อย่างนี้ นี่คือสี่ฐานะ กามโภคีคนที่บริโภคกามพวกใด ทำได้สี่ฐานะนี้จัดเป็นกามโภคีชั้นเลิศชั้นประเสริฐชั้นบวรชั้นสูงสุดกว่ากามโภคีทั้งหลายในโลก กำลังได้โสดาบันแล้วพวกนี้ นะ นี่คือง่ายๆเลย ถ้าขยับมานิดนึงก็คือ โยมฟังคำพุทธเจ้าเรื่อยๆโยมยังไม่ได้ปฏิบัติอะไรแต่ฟังคำพุทธเจ้าจนกระทั่งฟังบ่อยจนจำได้ พูดตามได้คล่องปากขึ้นใจ นะ นึก ในใจนึกได้อย่างอิทัปปัจจตาเนี่ยนะ เนี่ยบทที่พุทธเจ้าสวดด้วยพระองค์เองมีแค่นี้ นะ อ่า เนี่ยสวดไม่ถึงห้านาทีก็จบแล้ว โยมสวดได้อย่างคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นว่าเข้าใจนะแต่ละบทเป็นชนะหมายถึงอะไรยังไงนะ พุทธเจ้ายืนยันว่าคนคนนี้ถึงจะขาดสติเวลาตาย ก็ได้ไปเกิดเป็นเทวดาและในภพของเทวดานั้นเขาจะบรรลุธรรม อันนี้น่าสนใจมากเลย เพราะว่าคนขาดสติเวลาตายมันมีโอกาสไง เราเป็นทหารตำรวจเกิดถูกยิงตายอุบัติเหตุโดนระเบิด ขาดสติตั้งตัวไม่ทัน แต่สุตตะมี ฟังคำพุทธเจ้าตลอด พุทธเจ้าบอกยังไงก็ตามหลุดไปเป็นเทวดาแน่ เพราะอะไร การที่โยมฟังบ่อยมันคือการสร้างกรรมนั่นเองผัสสะเป็นเหตุเกิดของกรรมจำได้ไหม ผัสสะทางหูโยมเสพกรรมทางหูมากใช่ไหม มีการทำความเข้าใจมโนกรรม มโนกรรมแรงที่สุดด้วย กรรมเกิดตลอดเวลาเกิดอนุสัยความเคยชิน นะ เวลาจิตมันจะไปเกาะมันไปเกาะกับอะไร มันจะไปตามอนุสัยความเคยชินที่โยมเคยชินนั่นแหละ นะ มันไม่ได้ไปตามไหนถ้าโยมเสพอกุศลมากมันก็จะไปตามอกุศลที่โยมเคยทำมาก พุทธเจ้าจึงบอกอกุศลอย่าทำมากอย่าทำบ่อยนะ อ่า มันอาจจะยังทำอยู่อะแต่ถ้าโยมรู้ตัวรีบพยายามเลิก เพราะนั่นคือภพของเราข้างหน้าอบายรอแล้ว นะเป็นอย่างนี้ อีกอันหนึ่งก็คือ ถ้าโยมระลึกถึงบทแห่งธรรมได้เองก่อนตาย นะ หรือมีคนมาเปิดคำพุทธเจ้าให้ฟังก่อนสิ้นชีวิต นะอันนี้จะสิ้นสังโยชน์ห้าได้ และอันเนี้ยลองมาหลายศพมากเลยเมื่อเช้าก็แมปแมปเลย สองศพมาบอกตอนเนี้ยมีแทบทุกอาทิตย์เลย มาบอกที่วัดเพราะเราเผยแผ่พระสูตรนี้ออกไปปุ๊บเนี่ยลองอ่ะมันต้องลองไงว่าจริงหรือเปล่า นี่เขาก็ลองเลยศพปุ๊บเนี่ยเขาก็ถ่ายรูปมา ศพจะอาการเดียวกันคือตามที่พระเจ้าบอกผิวพรรณจะผ่องใส เมื่อหลายสัปดาห์ก่อน สองสามสัปดาห์ก่อนก็มีตำรวจอยู่คน พี่สาวตาย ก็ ให้พระสูตรกับพี่สาวก่อนสิ้นชีวิต ผิวผ่องเหมือนกันเขาบอกเขาเป็นตำรวจก็เห็นศพมาหลายศพแล้วศพพี่เขาไม่เหมือนกับศพไหน นะ ศพเมื่อเช้าก็เหมือนกัน ออกมารถคันเดียวกันตายพอๆกันผ่านมาวันกว่าๆแล้ว นะ ของญาติเขา ตัวยังนิ่มอยู่เลย นะแล้วก็ผิวออกเหลืองแต่ศพอื่นอีกสองศพแข็งหมดแล้ว แล้วก็ซีดนะนี่คือความต่าง แล้วก็ที่มาบอกตรงนี้ไม่ต่ำกว่า น่าจะร้อยศพแล้ว นะเยอะมาก เพราะว่าคนอยากทดลองอะอยากรู้ว่าญาติตัวเองกำลังจะตายปุ๊บฟังพระสูตรเลย เอาซีดีไปให้ฟังเอาเทปเล็กๆไปจ่อข้างหูเลย ไม่ต้องกลัวว่าเขาไม่รู้เรื่อง ผู้เจ้ารับรองว่ารู้เรื่องแน่นอน ต่อให้นอนแบบเป็นเจ้าชายนิทรารู้เรื่องโยมกรอกหูไปเลย นะไม่มีเสียมีแต่ดีแล้วโยมตรวจสอบดูศพเลยผิวพรรณจะคนละเรื่อง นะกับตอนที่ก่อนตาย เอ่อผิวที่ออกมาเนี่ยที่ส่วนใหญ่เจอเนี่ยก็คือผิว ผิวออก ออกสีเหลืองคล้ายๆอย่างนี้ หรือตำรวจคนนั้นเขาบอกว่าผิวเหมือนผลกล้วยหอม นะ ซึ่งพระอานนท์จะบอกผู้เจ้าในการปรารภการตายของพระภากุณะ พระภากุณะเนี่ย นอนดิ้นทุรนทุรายก่อนตายผู้เจ้าก็เลยไปแสดงธรรมให้ บอกภากุณะทนไหวไหมบอกทนไม่ไหวพระเจ้าค่ะ ภากุณะตั้งใจฟังธรรมนะ แล้วพระเจ้าแสดงธรรมเสร็จก็จากไป พระอานนท์บอกว่า หลังจากพระผู้มีพระภาคเจ้าจากไปได้ไม่นานภากุณะก็ทำกาละลงแต่ชีวิตวันผ่องใสยิ่งนัก พระเจ้าบอกภาคุณะไม่ผ่องใสได้อย่างไร ก่อนเขาฟังธรรมเนี่ยเขายังไม่ได้อะไรเลยศูนย์เลยปุถุชน นะ แต่หลังจากฟังธรรมแล้วเนี่ยภาคุณะละสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำได้ บอกอานนท์อานิสงส์หกประการของผู้ที่ได้ยินได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิต ถ้าละสังโยชน์ห้าไม่ได้จะละได้ถ้าละสังโยชน์ห้าได้แล้วจะได้เป็นอรหันต์ ในสองกลุ่มนี้จะมีสามลักษณะ ที่เหมือนกันจึงตรัสเป็นอานิสงส์หกประการหนึ่ง ได้ฟังต่อหน้าพระศาสดาโดยตรง สอง ได้ฟังจากสาวกที่นำคำศาสดามาถ่ายทอด สามตัวเขาเนี่ยระลึกถึงบทแห่งธรรมได้เอง นะ สามคุณสมบัติตัวเนี้ยพระเจ้ายืนยันว่าสิ้นสังโยชน์ห้า สิ้นสังโยชน์ห้าเนี่ยคือก็ไปเกิดในภพ เทวโลกอีกคราวเดียวแล้วจะปรินิพพานในภพนั้น ก็เหลือเกิดอีกคราวเดียวก็ยังดีอ่ะยังคุ้มยังไงปรินิพพานแน่นอน นะ เลยโสดาบันอีก นะ อินทรีย์ของคนก่อนตายเนี่ยมันจะแก่กล้าโยมทำไมมันบรรลุธรรมเร็วเพราะคนก่อนตายมันตายจริงโยมฟังตอนนี้ยังเฉยๆแต่ถ้าโยมกำลังจะตายเนี่ย ฟังคำพุทธเจ้าเข้า บอกรูปไม่เที่ยงเวทนาเข้าเลยเข้าใจหมดเลยและจะตั้งใจทำทันทีเลย นะ อาตมาก็เคยไปบอกกับคนตายหลายคนตายคามือมา พอควรเหมือนกัน อาการเดียวกันจะตายสงบโยมที่กำลังดิ้นๆอยู่เนี่ยเงียบเลยนะ มันจะนิ่ง แล้วลมหายใจที่ฟึดฟัดตาที่ลุกโพงเบิกกว้างเนี่ยจะนิ่งสงบลง แล้วจังหวะการหายใจเขาจะสม่ำเสมอเขาจะเริ่มทำได้ทันที แล้วเราจะพูดคำพุทธเจ้าไปเรื่อยๆพูดคำพุทธเจ้าเรื่อยๆนะ ถ้าโยมพูดไม่ได้โยม เอาเครื่องเล่นซีดีอะไรก็ได้เปิดคำพุทธเจ้าให้เขาฟังเรื่อยๆนะ เราจะมีมีเครื่องเล่นเล็กๆอ่ะที่เปิดคำพุทธเจ้าเราอัดใส่ไว้สิบหกจิกนะโยมเปิดให้ฟังได้ตลอด แล้วโยมจะสังเกตอาการว่าคนตายจะตายสงบมากแล้วตายเมื่อไหร่ไม่รู้เลยนิ่งมาก เขาจะทำสมาธิไปได้เลยจิตจะนิ่งละเอียด แล้วทีเนี้ยญาติ ไม่เสียใจเลย เพราะพอรู้พระสูตรนี้แล้วญาติดีใจด้วยซ้ำเออตายแล้ว ได้สุทธาวาสแล้วสบายแล้วนะอ่า เหลือเรายังไม่ได้นะเสร็จแล้ว อืมทุกคนจะขวนขวายแล้ว นะจะทำยังไงให้ รู้สุตตะพุทธเจ้าให้มากนะ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่จากศูนย์มาเลย แล้วพุทธเจ้าบอกเลยว่าการบรรลุธรรมของเขาเนี่ยตอนเนี้ยกับคนบรรลุธรรมแล้วแม้ร้อยปีไม่มีความต่างกัน นะ มีพระสูตรยืนยันหมด นะ อีกวิธีหนึ่งที่ง่ายๆก็คือการละความเพลิน โยมคอยละความเพลินเรื่อยๆเวลาจิตมันคิดอะไรเยอะๆเนี่ยคอยทิ้ง คอยทิ้งเรื่อยๆแล้วก็อยู่กับลมหายใจ อยู่กับลมหายใจเนี่ยชั่วแป๊บเดียวเนี่ย น้อยที่สุดแค่ไหน หาเกณฑ์เลย พุทธเจ้าบอกยิ่งทำมากยิ่งดีน้อยสุดแค่ไหนพุทธเจ้าบอกลัดนิ้วมือเอานิ้วมืองอเข้ามาแค่นี้ จากพระสูตรไหนจากพระสูตรที่พุทธเจ้าบอกว่าถ้าภิกขุเจริญอานาปานสติแม้ชั่วการเพียงลัดนิ้วมือ เรากล่าวว่า เป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌานทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาท ไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่า จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงเมื่อกระทำให้มากซึ่งอานาปานสตินั้นเล่า ยิ่งมากยิ่งดี นี่คือเกณฑ์น้อยสุด นะ แล้วให้ทำวันละกี่ครั้ง จากพระสูตรไหนจากพระสูตรที่พระเจ้าบอกว่า เปรียบเหมือนชาวร้านตลาด นะ จัดแจงการงานอย่างดีที่สุดในเวลาเช้าในเวลากลางวันและในเวลาเย็นให้ทำสมาธิวันละสามเวลา โยมตั้งไว้ก็ได้ว่าหนึ่งเดือนต่อไปนี้เราจะรู้ลมหายใจวันละลัดนิ้วมือสามเวลาเช้ากลางวันเย็น โยมทำได้หนึ่งเดือนต่ออีกเดือนที่สอง ขอสักสองนาทีสามนาทีค่อยๆขยับขึ้นไป ต่อไปจะเกิดเป็นอนุสัยความเคยชินนะ สิ่งนี้คือสตินั่นเองสติที่เราเรียกกลับมา ไม่ให้จิตเพลินกับอารมณ์ แล้วตรงนี้โยมไม่ต้องกังวลเลยว่าตายแล้วจะไปไหน อริยบุคคลแน่นอน เพราะเรามีการฝึกฝน มีการได้สดับในคำพุทธเจ้าตลอดเวลา โยมเดินทางไปต่างประเทศนะนั่งเครื่องบินเนี่ย สี่ห้า ชั่วโมงเนี่ยเปิดใส่หูฟังเลย Buddhawajana ตลอด โยมนั่งรถทัวร์ไปต่างจังหวัด สี่ห้า ชั่วโมงเนี่ย เดี๋ยวนี้ก็เปิด คำพุทธเจ้าฟังตลอด แล้วคำพุทธเจ้าโยมฟังเรื่อยๆติด หลายคนมาบอกอาตมาติดฟังทั้งวันเลยฟัง ฟังไม่รู้เบื่อคำพุทธเจ้าเนี่ย จะเป็นคำที่ไพเราะลึกซึ้งยิ่งฟังยิ่งได้ ได้ความรู้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆฟังซ้ำไม่เสียประโยชน์นะอ่านี่เป็นอย่างนี้ นะคงพอได้นะคำตอบนะละความเพลินเรื่อยๆตั้งจิตไว้ในกายหลักสำคัญเนี่ย ตั้งจิตอยู่กับกายสำรวมอินทรีย์กายคตาสติ โยมทำงานก็ทำได้ พุทธเจ้าบอกเลยอริยบุคคลเนี่ยขยันทำงานนะจะขวนขวายในกิจน้อยกิจใหญ่ที่พึงกระทำที่ควรกระทำ ขณะเดียวกันความเพ่งเล็งกล้าในอธิศีลสิกขาจิตสิกขาปัญญาสิกขาก็มีแก่ภิกแก่มีแก่คนคนนั้น นี่คือคนที่เป็นอริยะขั้นโสดาบัน เขาจะขยันทำการงานเนี่ยแต่ขณะเดียวกันก็ดูศีลเข้าไปด้วยดูการทำงานของจิตเข้าไปด้วย นะมีปัญญาด้วยเห็นการเกิดดับไปด้วย พุทธเจ้าเรียกอย่างว่าสติอธิษฐานการงานทำงานมีอย่างมีสติเป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะ ใจจดจ่ออยู่กับการทำงานงานทางโลกก็จะดีงานทางธรรมก็จะได้ได้สองอย่างเลย คนเราเจริญสองทางได้ไม่ใช่เจริญทางธรรมอย่างเดียวแล้วทางโลกจะแย่ พุทธเจ้าบอกว่าคนเราเจริญด้วยบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกร ทรัพย์อันเต็มขนาดแห่งบุรุษ ขณะเดียวกันเนี่ย เจริญด้วยศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญา คนคนนี้เอาดีทั้งฝ่ายโลกและฝ่ายธรรมได้ รวยด้วยเป็นอริยบุคคลด้วย มียศด้วย ได้ครบเลยครบเครื่อง นะ อีกอันหนึ่งที่โยมน่าจะทราบคือเหตุแห่งการสมปรารถนา นะ เราอยู่ในระบบราชการเนี่ยเราปรารถนาทั้งนั้น อยากได้ยศได้ตำแหน่งได้หน้าที่การงานที่ดี นะ ได้นายที่ดีได้ลูกน้องที่ดี นะ จะสมปรารถนาได้ต้องสร้างเหตุอะไรพุทธเจ้าบอกห้าอย่าง โยมไปสร้างอย่างอื่นไม่ได้ผล ศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญา เหตุแห่งการสมปรารถนาพุทธเจ้ายืนยันไว้เลย นะ นี่ ปรารถนาได้ทุกเรื่อง อยากจะได้ โภคทรัพย์ทางโลกก็ได้ ได้ยศได้อายุยืนได้ ตายแล้วเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ได้ จนกระทั่งถึงการสิ้นอาสวะได้หมด นะห้าอย่างแค่นั้นเอง ศรัทธาพุทธเจ้าชี้ไปที่พระพุทธเจ้าเธอต้องศรัทธาพุทธเจ้า แบบอย่างลงมั่นเลย อย่างที่สองเนี่ย ศีลพุทธเจ้าชี้มาที่ศีลห้า อย่างที่สามสุตตะก็คือฟังคำพุทธเจ้ามาก อย่างที่ห้าจาคะ ก็คือเสียสละโดยวางจิตปราศจากความตระหนี่ อย่างเดียวเลยละความตระหนี่เวลาโยมให้ทานทุกครั้งเนี่ยตั้งใจว่าเราจะละความตระหนี่อันเป็นมลทินในจิต นะความหวงแหนความยึดถือนะอันนี้เป็นของเราเป็น ตัวเราของเราเนี่ยพยายามสละฝึกสละออกทีละนิดทีหน่อย สละตามกำลังโยมนะอ่า ดังนั้นการสละผู้เจ้าไม่ได้ให้สละหมดเนื้อหมดตัวนะ การสละทรัพย์เนี่ยผู้เจ้าบอก อันดับแรกเนี่ยเลี้ยงดูตัวเองก่อน พ่อแม่นี่ทีหลังนะ ตัวเองก่อนเลยผู้เจ้าเนี่ยบอกเลี้ยงดู ตัวเองมารดาบิดา บุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรนี่คือฐานะที่หนึ่ง ฐานะที่สองบอกทำตนให้ปลอดภัยจากอันตราย โยมจะมีรถมีบ้านทำให้ตัวเองเนี่ยอยู่รอดปลอดภัยในโลกเนี่ยได้ อย่างที่สามเนี่ย แบ่งปันให้กับสังคม นะช่วยชาติ ช่วยเหลือญาติมิตรมิตรสหาย อันที่สี่ให้แก่สมณพราหมณ์ ดังนั้นเนี่ยสมณพราหมณ์เนี่ยให้สุดท้ายเลย อันดับแรกเลี้ยงดูตัวเราก่อนครอบครัวคนในครอบครัวของเรา แล้วก็ขยับมาญาติมิตรแล้วก็สังคม นะ นี่คือฐานะ ของการใช้จ่ายทรัพย์ และเหตุสมปรารถนาข้อที่ห้าก็คือเรื่องของปัญญา คือการละนิวรณ์ห้าง่ายๆคืออยู่กับลมหายใจเรื่อยๆเนี่ยปัญญาจะมา ถ้าจิตฟุ้งซ่านเนี่ยปัญญาไม่มาโยมจะทำไงให้ตัวตัวเองฉลาดหรือลูกน้องฉลาด ให้จิตเนี่ยตั้งมั่นเยอะๆฝึกเข้าบ่อยๆนะแล้วปัญญาจะมาเองพุทธเจ้ายืนยันตรงนี้ นะ